รู้สึกดีขึ้นค่ะ จากน้ำตาที่เคยไหลนะคะ ก็หยุดไปแล้วก็ตาพร่ามัวนะคะ ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะ
ตัวนี้ดีจริงๆ ประทับใจที่สุดก็คือทานแล้วมันเห็นผลจริงๆ ตัวนี้นะคะ
อืมค่ะ
ต้อก็ไม่มีแล้ว ต้องขอขอบคุณดีคอนแทคที่ให้ดวงตากลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ
มั่นใจสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าเราทานแล้วเราเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นก็อยากให้ใครๆที่ไม่เคยรู้จักนะคะ
อือฮึ
ก็อยากให้มารู้จักแล้วก็ลองรับประทานดูนะคะ
เป็นต้อเนื้อค่ะเป็นเหมือนกับว่ามีอะไรติดอยู่ในตาเคืองตามองเห็นเหมือนเม็ดงา
อ๋อ อือฮึ ค่ะ อืม ลอยไปลอยมา
ลอยไปลอยมา
อ๋อ ค่ะ แล้วเป็นต้อเนื้อมาประมาณกี่ปีคะ
เป็นอยู่ช่วงนั้นสองปีแรก
ค่ะ เป็นมา สอง ปีนะแล้วรู้จักผลิตภัณฑ์ตัว
ค่ะ
ดีคอนแทค ผ่านช่องทางไหนคะ
มีลูกสาวแนะนำ
อ๋อ อ๋อ ลูกสาวซื้อให้ทานใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค ไปแล้วอะค่ะ เอ่อ สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ เอ่อ กี่เม็ดแรก กี่ซอง กี่แผงคะ
กล่องแรกนะคะ
กล่องแรกนะคะ
เพราะว่าเริ่มทานเช้าสองเม็ด
ค่ะ ค่ะ
เย็นสองเม็ด
ค่ะ
สามวันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอาการเคืองในตานี้
อ๋อ ค่ะ
จะไม่มีเม็ดงาที่ว่าเราเห็นเลื่อนไปมานั้น
ค่ะ
หายไป